Smoke barrage ready. Strategic beacon ready to deploy.
Enemy neutralized!
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา ปล่อย Strategic Beacon แล้ว
Target eliminated!
Guided missile ready. Artillery barrage ready.
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนต้องการสนับสนุนช่องผม และกำลังหาบริการรับเติมเกม Delta Force Mobile และ Steam ที่ดีที่สุดนี่เลยครับ Gas Top Up ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้น รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานมากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า หก ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gas top up อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่เล่นโซโล่ในโหมด Victory นะ โหดที่สุดนะ Victory Unite ใช่ไหมชื่อโหมดนี้เป็นโหมดใหม่นะครับ ซึ่งโหมดเนี้ยจะมีแต่คนใช่ไหมไม่มีบอทเจอแต่ตึงๆทั้งนั้นเลยก็เดี๋ยวมาดูว่าตึงขนาดไหนนะครับ ก็ตัวละครที่ผมแนะนำนะ นั่นก็คือตัว อ่าหมอชายนะ ชื่อภาษาอังกฤษถ้าถ้าผมจำไม่ผิดจะชื่อว่า Stinger มั้งอ่า ซึ่งอ่าเรามาพูดว่าทำไมผมถึง ไม่แนะนำเหมือนกับ การเล่นโซโล่โหมดธรรมดานะ คือถ้าเกิดว่าเป็นโซโล่โหมดธรรมดาเนี่ยผมจะแนะนำเป็นสาย Recon แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอ่าโหมด Unite เนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวหมอชายนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างหลักๆเลยที่ผมไม่ได้แนะนำเหมือนกันนั่นก็คือว่า โหมด อ่าโซโล่ปกตินะ solo rank ปกติเนี่ย จะเป็น อ่าไม่ใช่จะเป็นเวลาเกิดเนี่ยจะอ่าไม่ติด cooldown นะครับแต่โหมดเนี้ยมันจะติด cooldown เวลาเกิดอยู่สิบวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นโหมดปกติเนี่ยเราตายปุ๊บใช่ไหมเล่น Recon เนี่ยเราวางเกิดใกล้ๆศัตรูแล้วก็บวกต่อบวกต่อได้เลยแต่โหมดเนี้ยเทคนิคการเล่นเนี่ยมันจะต่างกัน เราจะต้องเน้นเชิงมากกว่านะมันจะต้องจูกบ้าง วิ่งหลบบ้างยิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเชิงเยอะกว่าแล้วก็ต้องตายให้ได้น้อยๆเพราะว่าถ้าเกิดตายเยอะเนี่ยมันจะเสียเวลาเกิดนานมากนะครับก็ เลยแนะนำเป็นตัวนี้ตัวนี้เนี่ยหมอชายเนี่ยจุดเด่นก็คือว่าเราสามารถปั๊มเลือดได้ตลอดเวลาเนี่ยคือความโกงของมันเลยสมมติยิงปุ๊บโดนยิงสวนปั๊มเลือดบวกต่อปั๊มเลือดบวกต่อขออย่างเดียวคืออย่าให้ตายแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวโซโล่ที่โหดที่สุดสำหรับผมเลย แต่ถ้าเกิดไปเป็นโหมดโซโล่ปกติเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นตัว Recon นะครับ เสียงผมอาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าพอดีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ ก็นะแนะนำเป็นตัวหมอชายนะ และคือเวลาเล่นเนี่ยมันเราจะแบบ ไม่บวกไม่บวกจนสุดเห็นไหมโดนยิงปุ๊บถอยเลยเห็นไหม เพื่อนเห็นไหมโดนยิงปุ๊บถอยไม่บวกจนตายถ้าเกิดว่าผมเล่น Recon เนี่ยผมจะบวกจนตายเลยนะแล้วก็เกิดใหม่อันนี้ผมจะเล่นแบบสไตล์จุกนะใครที่ชอบแบบ เล่นแบบสายจุกอะไรอย่างเงี้ยอ่าแนะนำดูช่องผมเลยผมจะเล่นหมอแบบหมอสายจุกยิงยิงหลบปั๊มยิงหลบปั๊มเดี๋ยวเล่นให้ดูเนี่ยเห็นไหมยิงหลบปั๊ม <laughs> ผมจะไม่ คือสไตล์การเล่นจะเปลี่ยนไปนะถ้าเกิดว่าเล่นโหมดปกติผมจะบวกยับเลยอันนี้ผมจะเล่น ยิงเข้าถอยออกยิงเข้าถอยออกเนี่ยยิงเข้าถอยออกอย่างนี้ จะไม่เล่นแบบบวกจนสุดเหมือนกับตัว Recon ปกตินะครับ คือถ้าเกิดเอ้ากดผิดเมื่อกี้จะไปยิงไปกดชูบเฉยโอ้ยบ้าเอ้ย คือถ้าเกิดเป็นโหมดปกติเนี่ยผมจะเล่นแบบสไตล์สายบวกนะบวกแบบไม่ยั้งเลย นะไม่มีถอยไม่มีรีเลือดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดเนี่ยผมต้องวิ่งถอยวิ่งถอยนะต้องจูเพราะว่าเวลาเราเกิดเนี่ยมันนานมากๆสิบวิเห็นไหมโอ้โหกว่าจะเกิดแต่ละที เพราะฉะนั้นพยายามตายให้ได้น้อยที่สุดนะแล้วก็ยิงให้ได้เยอะที่สุด ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันว่าเล่นเป็นยังไงนะสำหรับหมอชาย skill เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วล่ะมีควันมี heal ตัวเองนะหลักๆก็ heal ตัวเองเนี่ยที่เป็น skill ดีแล้วก็จริงๆก็ดีทุก skill อะควันก็ดี นะแล้วก็ชุบเพื่อนชุบไวด้วยชุบก็ได้แต้ม เนี่ยโดนโดนยิงเนี่ยโดนยิงจุก นะหลบมาปั๊มเลือดหลบมาปั๊มเลือดเนี่ยไม่เน้นบวกจนสุดนะโดนยิงก็ แต่เวลาการเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นหลังที่กำบังได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่โกงมากๆอ่าชุบเพื่อนหน่อยเอ้าควันไม่โดนอ่าไม่เป็นไร โอ้เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงนี้ <coughs> โอ้ย ยิงไปนี่ยิง จะไม่เน้นแบบวิ่งเข้าไปจนใส่จนสุดนะวิ่งแล้วถอยวิ่งแล้วถอยเป็นมุมเรื่อยๆเนี่ยวิ่ง เจอคนผมก็โอเคนะก็ไม่ได้ มันก็สำหรับผมอะโหมดนี้ก็จะตึงกว่าโหมดธรรมดาเรื่องเวลาเกิดแค่นั้นอย่างอื่นก็เหมือนเหมือนเดิมนะ คนอะไรถ้าเกิดว่าสมมติเรายิงสู้ได้อย่างก็สบายเนี่ยยิงสู้ได้ก็สบาย ถามว่าตึงกว่าไหมมันก็ นิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่เขาแต่จะเป็นงานมากกว่ามากกว่า อืม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรายิงแม่นกว่ายังไงก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ โอ้โหโดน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 เนี่ยสมมติว่าโดนยิงเสร็จปุ๊บหนีเลย จริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดจะจูให้ดีก็คือสมมติตอนวิ่งหนีอะปาควันลงพื้นด้วย ศัตรูจะได้แบบ มีควัน บังทัศนวิสัยโอเคข้างบนโดนเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อนชุบก็ได้แต้มนะเพื่อนๆชุบปึ๊บหนึ่งตัวโหนอนกันเต็มสองตัวอ่ะอีกตัวหนึ่งสามตัวเอ้า โดนอะไรตายอ่ะ โอ้โห แตกเฉย เพื่อนมาชุบหน่อย เราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเกิดนะรอให้เพื่อนมาชุบ เนี่ยมาไปชุบหน่อยเพื่อน อ้าวเพื่อนตายเลย คือหมดนี้มันรอเกิดนานอ่ะให้เพื่อนมาชุบดีกว่าคุ้มกว่า ไป ตอนนี้จุด บี หนึ่ง ยึด บี สอง โหโดนทั้ง บี หนึ่ง บี สอง เลย ทีมฝั่งตรงข้ามเล่นเก่งอยู่นะผมขอชุบเพื่อนก่อนแล้วกันเก็บแต้ม
เราจะปล่อยเป้าหมายสำคัญนี้ไปไม่ได้
นะ คืออีกอย่างหนึ่งที่รีคอนมันไม่ค่อยดีในหมวดนี้เพราะว่าเวลาที่มันรอเกิดนานใช่ไหม แล้วพอเวลารอเกิดเงี้ย เวลาปกติเวลาทีมเราเกิดเนี่ยเราจะได้แต้มด้วยอันเนี้ยเวลามันรอเกิดนานทำให้กว่าจะได้แต้มแต่ละรอบเนี่ยช้าช้าเล่นหมอดีกว่าชุบเพื่อนได้แต้มเยอะกว่า เนาะถ้าเป็นผมอะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเป็นหมอชายนะครับต้องเป็นหมอชายด้วยนะเพราะว่ามันยิงแล้วฮิวได้ เนี่ยวิ่งแล้วฮิวตัวเองอย่างเงี้ยจูเห็นไหมโดนยิงวิ่งหนีแล้วก็จูก็กลับไปยิงก็สวนเนี่ยผมก็ถอยออกมา ไม่ต้องรีบแลก โดนจากไหนยิงไม่รู้วิ่งหนีไว้ก่อน ถ้าเกิดเราโดนยิงก่อนให้วิ่งหนีนะโอ๊ยโดนใครยิงอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองแหมดีนะเพื่อนเราช่วย คือถ้าเกิดเรายึดจุดหมดเนี่ยรู้สึกว่าจะได้แต้มไวมากๆนะดูดิเด้งรัวๆเด้งรัวๆเน้นยึดจุดเป็นหลักอะโอเค ยิงแล้วยึดจุดก็ดี โอ้ยโดนยิงเนี่ยโดนยิงปุ๊บจุกหนีไม่ต้องบวก เปลี่ยนมุมเล่นเลย เพราะว่าถ้าเกิดออกไปนะศัตรูดักแล้วแหละสมมติเราโดนยิงจากไหนไม่รู้เราเปลี่ยนมุมเล่นเลยนะครับ โอ้ยมาแล้วยิงหลัง
ใช้งาน smoke screen แล้ว
เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนปุ๊บ เวลาชุบเพื่อนทุกครั้งอย่าลืมสโมกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นหมอแบบ ใส่จู๊แล้วกันนะหมอใส่จู๊ตึงๆอ่ะ รีบเกิดเฉย เนี่ยโดนยิงปุ๊บจุกหนีเอ้าโอ้โหโดนหลังอย่างงี้โดนหลังถ้าเกิดว่าโดนข้างหน้าไงก็หลบได้เมื่อกี้ผมยิงแล้วจุกละ ตั้งชื่อว่าหมอสายจุ๊กผมอะ เพื่อนๆสังเกตดิสไตล์การเล่นผมจะต่างจากเล่นแฮกคอเยอะอะแฮกคอนี่บวกไม่ยั้งอันนี้ยิงยิงหลบยิงหลบ นี่ยิงไป ตอนนี้ผม กำลังคิดอยู่ว่าจะไปยึด บี หนึ่ง คืนขอยิงตัดก่อน มาขึ้นไป ยิงไป
Strategic beacon ready to deploy.
มันตึงจริงเหรอโหมดนี้ก็ผมว่าก็ธรรมดานะ ไม่ได้ต่างอะไรกัน คนก็มันเหมือนกันนะ หรือว่าผมอาจจะโชคดีไม่เจอตึงแต่ว่าผมเล่นไปหลายเกมก็ไม่ค่อยเจอตึงนะก็อย่างนี้หมดนะ ก็คือรู้สึกว่าตึงกว่าธรรมดาบ้างแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบขนาดที่เราเล่นไม่ได้อะ เอ๊ะหรือว่าผมเล่นเก่งเกินไปเนาะ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยต่างกันเพื่อนว่ามันต่างกันเยอะไหมลองลองรีวิวผมหน่อยผมผมว่ารู้สึกเลยที่มันต่างกันก็คือแค่เวลาเกิดแค่นั้นเองก็ไม่เหมือนกันอะ แต่ถ้าเกิดใครแบบชอบแบบบวกอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นโหมดธรรมดาดีกว่ามันได้บวกต่อเนื่องมากกว่าแต่ถ้าเกิดแบบเน้นเชิงเน้นพิ้วหน่อยก็โหมดนี้นะแล้วก็เล่นตัวหมอชายพิ้ว เล่นเชิงกันสุดๆอ่ะ ยิงจุกยิงจุกวิ่งหนีจุกเงี้ยเออ ไปชุบเพื่อนก่อน เดี๋ยว พอเล่นตอนนี้ผมเริ่มเล่นหมอจนชินแล้วเดี๋ยวผมว่าจะเอาหมอไปลองเล่นโหมดปกติดูบ้างนะอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง ยิงปุ๊บถอยจุกเอ้าโอ้โหโดนซ้อนถอยไม่ทัน เนี่ยพอได้แล้วถอยได้แล้วถอยนะถ้าเกิดว่าเป็นโหมดปกติผมได้แล้วผมใส่ต่อเลยเพราะว่าผมวางเกิดไว้ใกล้อยู่แล้วอันนี้มันใส่ต่อไม่ได้ไง พอตายแล้วก็คือแบบเนี่ยเห็นไหมรอเกิดนานไม่มีใครมาชูอีก เพื่อนก็ไม่วางเกิดกันเลยเนาะ แต่ส่วนมากเห็นคนเขาเล่นหมอหญิงกันนะเพื่อนๆลองบอกผมหน่อยได้ไหมว่าหมอหญิงมัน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 ตึงยังไงผมก็เล่นไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเข้าใจตัวมันเท่าไหร่อ่ะ ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนนี่ชุบปุ๊บ อืมจะชุบไม่ทัน อ่ะยิงตัดกันโอ๊ยโดนโอ้โห โดนหลัง ไม่ไหว ทีเนี้ยรอเกิดนานเลยอะ รอเกิดนานบอกเลยสิบวิ อืมผมว่าคิดอยู่จะเกิด ซี หนึ่ง หรือ ซี สอง ดี ไป แต่โหมดเนี้ยพยายามใช้มิสหาจังหวะใช้ missile นะ เกิดใหญ่บางรอบผมใช้แล้วมันได้บวกแค่สิบห้าเองเวลามีเพื่อนมาเกิดอะ รู้สึกว่าเกิดใหญ่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่บางรอบก็เกิดก็เยอะผมก็ยังงงๆกับมันอยู่ แต่แนะนำเป็น missile ดีกว่า ยิงตัดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวโอ้โหอย่างอย่างตึงอย่างตึง ได้พันสี่ร้อยแต้มละ โอ้ยโอ้โหเนี่ยจุกไงถอยถอยถอยจุก อือหือ โอ้ตาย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 ถ้าโดนอ้อมนี่แย่เนี่ยเนี่ย ยิงไปเห็นแค่มือก็ยิงเห็นแค่มือก็ยิงเห็นแค่มือก็ยิงโอ้โดนอ้อมอย่างนี้เศษ ถ้าโดนอ้อมอย่างนี้ก็ต้องต้องมอบนะเพื่อนๆ ไม่มีใครมาชุบเลยอ่ะ ไม่อยากรอเกิดเลยนานเลยไป เยอะเยอะตรงนี้เยอะขอชุบเพื่อนก่อนขอชุบเพื่อนก่อนไปสโมกก่อนชุบทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยชุบ ไปออกไปยิงต่อโอ้โหโห ตายเธอสี่ตัวขนาดนี้ยอมแพ้ครับ ไม่น่ามีใครมาชุบนะ ลองดูรอดู มีไหม ชุบหน่อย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 ชุบดิชุบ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 ตาย ตายเหลือร้อยหกสิบสี่คนสู้ยากเหมือนกันนะทีมนู้นก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะที่ดูดูอ่ะโถมกันโหดจัดๆอ่ะ ยิงตัดกัน โอ้ยยิงตัด commander มันได้ด้วยเหรอเนี่ยเอาเรื่อง หากัน โอเค งงอะเดเจอพี่ทะลุควันโอ๊ยนี่นะ ไม่ต้องโบกจนสุดนะยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยโอ๊ยเยอะเยอะเนี่ยปั๊มเลือดกันปั๊มเลือดแล้วเข้าไปสู้ใหม่ โอ้ยโดนอย่างนี้ยอมถ้าโดน โดนไฟอัดใส่อย่างนี้ก็ยอม อืม ไฟตัวนี้แรงจัดอะ โอ้ยฝั่งนู้นเริ่มโถมทางด้านขวาของ ซี หนึ่ง ซี สอง ก็จะโดนเยอะอีก อยู่ว่าจะกัน ซี สอง หรือ ซี หนึ่ง ดีดูก่อนแล้วกันว่าตรงไหนใกล้ๆอะ ใกล้ ซี หนึ่ง ก็ไป ซี หนึ่ง สิครับจะไปทำไม ซี สอง
ใช้งาน smoke screen แล้ว
เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนขอ บายสโมกยาว ชูเพื่อนปึ๊บ
Thank you.
ขอเช็คก่อนอยู่ตรงไหนบ้างโอเค ไม่มีไม่มีตรงนี้เพื่อนตายน่าจะมีหนึ่งตัว
Barrage ready.
สองตัวโอ้โหสามตัวไม่ทัน ฝั่งนู้นคือแบบเยอะเกินอ่ะสี่สามสี่ตัวแต่เมื่อกี้ตัดไปสามตัวก็ถือว่าคุ้มโอ้โหวางเกิดใหญ่ไว้ตรงนี้ด้วยทีมศัตรู อืมไม่มีใครมาชุบแล้วล่ะไปต่อ เปลี่ยนเปลี่ยนละแสดงว่า commander เราไม่ค่อยเก่งไงเนี่ย เปลี่ยนก็เปลี่ยนแล้วแต่เขายังไงก็ได้ไม่ค่อยสนใจอะ ใครจะเป็น commander ก็เป็นไป ไป smoke ยาว ขอเช็คด้านด้านซ้ายก่อนคือที่ผม smoke ยาวเมื่อกี้เพราะผมจะเช็คด้านซ้ายนะก็ได้ปิดตรงนี้ให้หมด โอเคด้านซ้ายมี มีเพื่อนนี่หว่า ปึ๊บขึ้นไหมไหมโอ้ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ขาสั้น
Smoke barrage ready.
smoke ปิดไปขอชุบเพื่อนหน่อยปึ๊บเอาโดนแย่งชุบไม่เป็นไร
Thank you.
โอ้เยอะเยอะอือออกมาไม่ได้ดูตรงนี้พลาดอันนี้เล่นพลาดเองเอ้ยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยโอเคสวยเอ้า ไปคู่เลย หมอหมอมาชุบหน่อยหมอหมออยู่ใกล้ๆอะหมอเร็วมาดิหมอ หมอเร็ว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 รออยู่เนี่ยเออชุบชุบ โอเคสวยไปบวกต่อชุบเพื่อนอีกคนนึง โอเคสวยได้แต้มร้อยห้าสิบฟรีหนีก่อนขอถอยมาตั้งหลักนิดนึงนะ โอ้โดน สโมกปิดไปก่อนขอหลบมุมนี้ปั๊มเลือดนิดนึงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันรอเกิดนานตายไม่คุ้ม พยายามตายให้ได้น้อยที่สุด ไป เมื่อกี้รถถังอยู่ด้านขวาผมขออ้อมหน่อย อ้อมอุ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วจะอ้อมสักหน่อยโดนใครยิงโอ้โหข้างบนมีเหรอเพิ่งรู้ โอ้ ซี สองเยอะมากเลยศัตรูอะ เพื่อนจะมีชุบไหม ไม่น่ามีใครมาชุบเราได้เนาะ ไปเลย ผมว่าตัวเนี้ยเล่นโซโล่โหดสุดละยิงปั๊มเลือดยิงปั๊มเลือดไม่ให้ตายพอ คีย์หลักของโหมดนี้ก็คือยิง ไม่ให้ตายอ่ะง่ายๆตายให้น้อยที่สุดอ่ะ แล้วก็ทำประโยชน์กับเพื่อนให้ได้มากที่สุดไม่ว่าคุณจะยิงคุณจะยึดจุดคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำประโยชน์กับทีมได้มากที่สุดแต่ว่าผมชอบสไตล์แบบเน้นยิงอยู่แล้วไงยึดจุดไม่ค่อยเท่าไหร่ไง เน้นยิงกับคนดีกว่าอุ้ยโอ้โหยิงสู้ไม่ได้อ่ะเมื่อกี้จริงๆอะยิงสู้ได้นะเพราะตัวศัตรูก็ยิงเรานานเหมือนกันแต่เรายิงไม่โดนเอง คือถ้าเกิดว่าคุณยึดจุดก็ยึด ยิงก็ยิงนะถ้าเกิดยิงได้ก็ยิง ยิงไม่ได้ก็ยึดจุดนะแล้วแต่แล้วแต่ ของผมก็ ดูเป็นโอกาสไปถ้าเกิดมันยึดจุดได้ผมก็ยึด ยิงได้ก็ยิง
Artillery barrage ready.
แต่ชอบเน้นยิงมากกว่า อืมมีสายไม่มี
Smoke barrage ready.
โอ๊ยโอ๊ยอือหือ timing จะจัดเมื่อกี้ ฮิวก่อนฮิวก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบผมขอ ปาดด้านข้างมาเช็คเช็คเช็คถ้ามีเนี่ยหลบเล่นอยู่หลังกำบัง ยิงไป เยอะเนี่ยถอยก่อนถอยก่อนนี้จุกถอยออกมาเปลี่ยนมุมเล่นเลย เล่นมุมเดิมตายแน่ ตอนนี้ผมอ่านเกมแล้ว ศัตรูน่าจะวิ่งมาจากทาง โอ้ทางไหนเนี่ย ศัตรูน่าจะวิ่งเข้า ซี สอง อ่ะตอนเนี้ย อาจจะมาทางเกิดเดี๋ยวไปดูทางเกิดก่อนอุ้ยโดนหลังเนี่ยจุกหนีไม่ต้องหันกลับไปสู้นะวิ่งหนีเลยแล้วปั๊มเลือด เดี๋ยวศัตรูมาทาง ซี สองเดี๋ยวผมดักตัดก่อน ตรงนี้น่าจะได้เยอะ หนึ่งตัว โอ้โหไม่โดนมันโดดเก่งเหลือเกิน
Smoke barrage ready.
มาออกมายิงอีกอยู่ไหนอยู่ไหนยิง ไม่โดนออกมา
Strategic beacon ready to deploy.
ยิงพีไฟไปนะปึ๊บไม่มีพีไฟทีปึ๊บไม่มีอ้าวไปไหน อ้าวอยู่นี่เหรอโอ้โหเล่นลิ้นเล่นลิ้น คนจริงๆนะครับไม่ใช่บอทนะเนี่ยแต่พี่ก็สู้ได้ มาชุบอะไรตรงนี้ โอ้ตรงนี้โอเคมันจะมา C C หนึ่งกันละ C หนึ่งกันละ C สองได้มา C หนึ่งเหรอ ดักตัดเราดักตัด มาคนจริงๆก็มาเหอะครับคนจริงๆเหรอคนจริงๆเหรอฮึ ยิงตัดรัวๆตัดตัดรัวๆเอากระสุนหมดเปลี่ยนเป็นพกดีกว่ายิง มาบวกต่อบวกต่อ โอ้โหยิง ยิงหลบ ยิงหลบ ปั๊มเลือดยิงต่อรัวๆ ปั๊มเลือดยิงต่อรัวๆ ยิงแบบต่อเนื่อง <coughs> มาดิ โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน ขอหน่อย โอเค สวย อื้อหือ เป็นสิบตัวมั้งเมื่อกี้
Guided missile ready.
ช็อตเดียว
Artillery barrage ready.
โอ้โห ผมให้ตัวนี้แหละ โนหนึ่ง missile มาแล้ว มา เดี๋ยว เดี๋ยวใช้ missile แน่ อือหือ ไม่โดน ไม่โดน หลบหลังกล้อง โอเค สวย โอ้โห โดนหลังเรียบร้อย เมื่อกี้ไม่โดนหลังนะ ตายไปแล้วนะ อยากเจอตึงๆอ่ะ ขอตึงๆหน่อยได้เปล่าอ่ะ เดี๋ยว อุ้ย มีเกิดใหญ่เหรอ คิดอยู่ว่าเกิดใหญ่แล้วไปเล่น ซี หนึ่ง ดีไหมหรือเล่น ซี สอง อุ้ย โดน โอ้โห เกิดมาตายเลย โอ้โห แย่เลยเนี่ย แต่เรายิงมันไปห้าตัวแล้วนะ มันยิงเราตัวหนึ่งตัวคือเมื่อกี้แน่นอน ชุบหน่อยเพื่อน ชุบหน่อย ไม่มีใครชุบเลย ไป ไปเกิดอีกรอบ ผมว่า missile ต้องเข้า จังหวะเนี้ย missile ต้องเข้าไม่งั้นแพ้แน่ นี่คือเราแบบสุดๆแล้วนะ ผมว่าเราเราไล่ยิงเยอะสุดแล้ว missile ต้องเข้า ไปเลยกลาง ซี สอง เลย ไป
Requesting missile strike. Coordinates sent.
เนี่ยผมวางแผนไว้แล้ว เดี๋ยวเรา missile ซี สอง เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปร่วมยึด ซี สอง ด้วยเลย เดี๋ยวรอก่อน ขอเล่นอ้อมนิดนึง เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ซี สอง ทันไหมเนี่ย ซี สอง ทันไหมเนี่ย missile โอเคสวย โอ้โห อิ่ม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  เนี่ยได้ missile เดี๋ยวแต้มได้เยอะจัดจัด อุ้ยจุกหนีมาก่อน อุ้ยเยอะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสวยจุกหนีความเลือด โหห้าพันแต้มแล้วเนี่ยอิ่มอิ่ม มาอีกตัวโอ้โหโดนซ้อนไม่งั้นอือหือเรียบร้อยไปแล้ว เมื่อกี้จุดเข้าพลาดก็คือเมื่อกี้ผมลึกเกินไป ถ้าเกิดว่าผมแค่วิ่งออกมาแบบไม่ต้องวิ่งออกมาแค่พีออกไปยิงตัวลูน่าเมื่อกี้ก็จบแล้วตัวด้านขวาก็ยิงเราไม่ได้แล้วแล้วก็ไปปั๊มเลือดก่อน เสียดาย เกินไหนดีมา จะแพ้แล้วอะ ทีมเราเสียเปรียบจัดเลย เดี๋ยวผมจะคือใช้เกมนึงผมจะใช้ missile รอบนึงแล้วก็ใช้เกิดใหญ่รอบนึงนะจะเน้นใช้ missile เป็นหลักถ้าในโหมดนี้นะครับ อืม กดผิด ไม่ได้จะชุบแล้วเมื่อกี้จะวิ่งเข้ามา เป็นนิ้วไปโดน เขาไม่เก็ตชุบเมื่อกี้เสี่ยงมาก อุ้ยเพื่อนโดน โอ้ยโอ้ย หลบก่อนจุกหนีก่อน ยิง จุกแล้วเปลี่ยนมุมเล่นนะ จุกแล้วอย่าเล่นมุมเดิม ยิงตัด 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 ผมรู้อยู่แล้วตัวมาทางนี้ ยิงก่อน นี่ จุก จุกแล้วเปลี่ยนมุมเล่น ยิง หมอบ สโมก ชุบเพื่อน ปึ๊บ เนี่ย ตอนนี้ต้องใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าใครแบบว่ายังเล่นหมอไม่ชินเนี่ยจะงงกับปุ่ม skill หมอมาก ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่อันนี้พูดตรงๆเลยนะ อื้อหือ หมอบอะ เชิงเหรอ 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 ฮะ ไม่หมด คนจริงๆแล้วยังไงพี่ก็สู้ได้อะมาดิ อืม คนจริงๆแล้วยังไง อืม ตอนนี้ ซี หนึ่ง น่าจะเกิดจาก ซี หนึ่ง เยอะ ซี สอง เริ่มโดนเข้าแล้ว ผมรู้ได้ไงว่า ซี สอง เริ่มโดนเข้า เพราะผม ผมเห็นเพื่อนตายอยู่ใน ซี สอง ไง ผมดูเพื่อนตาย จุดเด่นของหมอคือเราสามารถดูได้ว่าเพื่อนตายตรงไหนเนี่ย ผมเห็นแล้ว แสดงว่า ซี สอง เริ่มโดนโถมเยอะ ยิงตัดไป โอ้ย หนี โอ้โห โดนอะไรอะ หนีไม่พ้นน่ะ คนนี้ยิงเราไปเยอะแล้วนะ สี่ตัวแล้วนะ สี่ตัวแล้วนะ โอ้ สูสีอะ ใต้นี้ สูสีจัดๆ เหลือ สามสิบห้า คนเหรอ
ใช้งาน smoke screen แล้ว
อืม แล้วเกิดสกาย แล้วคนนั้นมันไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ ทีมเราอะ โอ้โห ยืนดึงดาวหรือไง แทนที่จะวิ่งเข้าไซด์แล้วจะได้วิ่งเข้าให้ไกล โห เกิดไกลด้วย มา ชุบเพื่อนก่อน ปึ๊บ สโมกยาวไป วิ่งชุบ หลบ โอ้โดนเยอะ โดนเยอะ ถอยก่อน ตอนแรกว่าจะวิ่งหลบกล่องด้านขวา ขอยิงตัดสักตัวได้ไหม ไม่เห็นเลย อุ้ย สโมกหมดพอดี หลบกล่องนี้ก่อน โอ้โห เพื่อนเราตายเยอะข้างหน้าเนี่ย คือผมพอเดาทิศทางได้จากมุมที่เพื่อนเราตายไงว่าศัตรูจะมาจากทิศทางไหน เนี่ย ยิงปุ๊บหลบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เห็นไหม ข้อดีของหมอตัวเนี้ย ยิงปุ๊บอ่ะสู้ต่อหลบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบบวก ไม่ต้องรีบบวก หลบมาปั๊มเลือดก่อน เน้นตายให้น้อย เนี่ย เนี่ย โอ้โห ชิวๆ ไม่ต้องบวกให้สุดเลย โอ้โห สวนเรียบร้อยแตก นะ มาชุบ มาชุบ โอเค สวย ผมต้องสร้างเกิดใหญ่ไว้ โอ้ย เอา เกิดใหญ่ออกไงเนี่ย เอา ตาย เดี๋ยว สร้างเกิดใหญ่ไว้ตรงนี้ดีกว่า
Strategic.
<coughs> <coughs> โอ้ย ดูดิเกิดใหญ่มันได้กี่คะแนนปกติมันได้น้อยอ่ะรอบก่อนผมเล่นได้แค่สิบห้าเอง ไม่มีใครมาเกิดด้วยเห็นไหมมันเกิดมันมันเกิดกันช้าหมดเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเลยเกิดใหญ่อ่ะ เอาไปใช้ missile แต่เมื่อกี้มันจำเป็นจริงอุ้ยได้ร้อยห้าสิบเลยเหรอ มันปรับใหม่เหรอหรือยังไง อุ้ยคนกดเกิดใหญ่กันเยอะเกิดใหญ่กันเยอะมา หอมบวกเพื่อนไปเลยเพื่อน มาเยอะแล้วมาเอ้าเอ้าแพ้แล้วไม่ทันโอ้โหเสียดายจัด ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็ กดไลค์แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ